บรรยากาศ charity ดูมันดีดูมันดี charity วันนี้ครับสิเป็นไงบ้าง
โอ้คือคักคือคักครับมีมีความสุขมากไม่คิดว่าพี่ออฟจะจัดแบบเวทีแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้ กลางแบบใจกลางสยามด้วย แล้วก็มีของประมูลกับศิลปินทางค่าย แบบว่าทุกคนเหมือนแบบได้มา reunion ที่แบบว่า มันโอกาสเจอยากใช่ถึงวันนี้จะไม่ครบแต่ก็เจอกันเยอะที่สุดแล้วครับ
แฟนคลับจาก
นอกจากจะมีคอนเสิร์ตดูมันดีก็มีอันเนี้ยแหละฮะที่เจอกัน
แฟนคลับมาจากมาร่วมทำบุญกับทางดูมันดีมากเลยแฟนคลับ
ใช่ใช่ยอดบริจาคแบบคาดคิดมากครับผมใช่เห็นเห็นจำนวนแล้วรู้สึกดีใจมากๆแต่ก็ยังมีเหลือให้บริจาคอยู่นะครับใช่เหลืออีกประมาณไม่เยอะแล้ว
วันนี้มีโอกาสไปช่วยขายของเขาไหม
วันนี้มีครับมีฮะ
เป็นไงบ้างบรรยากาศตอนนั้น
บรรยากาศก็คือไม่อยากขึ้น stage แล้วอยากขายของ
มีอะไรที่แบบว่าแฟนคลับอยากได้มากที่สุด
<laughs> อะไรที่อยากได้มากที่สุดล่ะฮะก็คงการที่ ได้มาร่วมประมูลกันได้มาร่วมทำบุญด้วยกันและมาในงานวันนี้ได้มาเจอศิลปินทางค่ายแบบทุกคน
เออ
ใช่
คิดว่าคิดไหมว่าเขาจะมากันเยอะขนาดนี้มาคุณมาตั้งแต่เช้ามืดเลยนะ มาจอง
เห็นเห็นตอนแรกผมดูเลื่อนถ่ายดูรูปแล้วเฮ้ยไม่ร้อนหรอกสงสารอะไรเงี้ยเห็นเอาร่มมาแล้วมาจองที่อะไรเงี้ยประทับใจครับแต่ก็เป็นห่วงสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผมขอบคุณมากที่แบบมารอพวกเราทุกคนเลย
มาจองสถานที่กันแล้ว เออมากันอ่ะ วันนี้ตัวซีเองส่วนตัวซีเอาอะไรมาประมูล
เอาแว่นตาครับผมแว่นตาแว่นตาสีดำครับผมเป็นแว่นตากันแดดของชิ้นแรกในชีวิตนะครับผม ชิ้นแรกในชีวิตที่ซื้อตอนมาประมาณปีหนึ่งหรือปีสองเนี่ย ใช่แล้วก็ยังเก็บอยู่
มันเป็นความ มันมันผ่านตาเรามันผ่านมันมองอะไรมาเยอะแยะมากมาย
ใช่ใช่
มันมีความทรงจำอะไรมากมาย
มันอาจจะมีตำหนิแต่ก็ไม่เยอะแต่มันแบบว่าเดินทาง
เออ เออ
ใช่มันเดินทางสเสริมหล่อให้ผมมีความเชื่อถ้าใครใส่แว่นตากันแดดสีดำจะมีความแบบทำให้เท่มากขึ้น
เออ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันอยู่กับเรามานานมันมี moment moment ความจำอะไรเยอะแยะเราไม่เสียดายเหรอซีมา
เยอะ ตอนตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่า เอ้ยเอาอะไรให้ดีอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าแว่นเรามีเยอะมากเราเป็นคนชอบใส่แว่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะเออเห็นพอดีอะไรเงี้ยก็อ่ะมาให้ทุกคนดีกว่าให้คนแบบส่งต่อดูแลต่อไม่ใส่ไม่เป็นไรคิดว่าเอาเก็บไว้เป็นเครื่องรางก็ได้ <laughs> เครื่องรางความดีนะครับผม
คาดว่าจะตั้งเปิดประมูลที่เท่าไหร่
เฮ้ยยังไม่ทราบเหมือนกันนะ เท่าไหร่ก็ได้ก็ถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันแค่ ถึงจะเป็นร้อยสองร้อยพันสองพันก็รู้สึกว่าเป็นการทำบุญด้วยกันแล้วครับผม
เราไปร่วมมาทำบุญ มาร่วมมาร่วมมาทำบุญกันส่งต่อ
ใช่ส่งต่อความสุขให้คนอื่นครับ
เมื่อกี้มีการร้องเพลงบนเวที
ยังมีหลายคนที่แบบยังขาดแคลนหรือลำบากหรือลำบากเยอะครับ
อ่า บรรยากาศร้องเพลงนิดนึงบนเวทีเมื่อกี้เป็นไงกับ
<laughs>
เมนูนิว
เซอร์ไพรส์
จะมา
ตอนแรกนั่งอยู่เฮ้ยเพลงลาเวนเดอร์ตอนแรกแบบว่ารอแม็กนัทไง
อ่า
ยังไม่มาเนี่ยอ่ะสักเพลงเฮ้ยอยากร้องอ่ะร้องตอนแรกไม่รู้ว่าน้องร้องเพลงอะไรอยู่ดี
อ่า
อึ๊บ ร้องด้วยดีกว่า
อ่า
แล้วแล้วครูเบิร์ตบอกว่าจะร้องไหมเอาไหมเอาไหมยังไงยังไง ได้เหรอครู จะได้เหรอจะดีเหรอไปก็ไปไปเลย
อันนี้สคริปต์สดเลยเหรอ
สดเลย
ทำเวทีเลย
สดทุกสดแบบวินาทีแบบใช่
เมื่อกี้นุนิวบอกว่าเมื่อกี้นุนิวบอกว่าวันนี้ ก็คือเหมือนมาแทรกวันนี้ ไม่ได้อยู่ในสคริปต์ใด
ไม่อยู่เลยไม่ไม่คิดว่าจะทำด้วยแต่ก็ชิลๆอะไรเงี้ยออกมา สนุกดีฮะ
อ่ะสำหรับงานวันนี้
ครับ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมงาน Charity ของดูมันดินะก็มีของประมูลมากมายเลยนะครับผมของศิลปินทุกคนเลยนะครับผมแล้วก็มีเสื้อมีพัดให้แบบว่าอุดหนุนการเพื่อร่วมบริจาคให้โรงพยาบาลนะครับผมก็บริจาคกันเยอะนะครับผมฝากด้วยนะครับ อย่าลืมไป line up ด้วยนะครับ
เออ
<laughs>